สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับช่องตามใจไรเดอร์นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หนองจอกนะกำลังจะไปกางเต็นท์กันที่ไร่ลำภูทองฟาร์มแอนด์แคมป์นะครับ ไปกับเจ้า zontes นะครับ สามห้าศูนย์ E นะ เดี๋ยววันนี้เอาเต็นท์ตัวใหม่ไปทดลองนะครับ ไปลองกางดูนะในเจ้าไฮนะครับ ใหญ่เอาเรื่อง แล้วก็ไปกับ กล่องข้างสองใบนะครับ กับปี๊บหนึ่งใบ แล้วก็ของ ใต้เบาะนะ โอเค เดี๋ยวออกเดินทางนะครับ มาเรามาถึงแล้วครับลำภูทองแคมป์ ตอนนี้มีคนกางอยู่ ประมาณสิบเต็นท์นะครับ นี่นะ กางอยู่ บรรยากาศดีนะครับ คนไม่เยอะนะ แล้วก็เป็นทิวเขา ดูแสงพระอาทิตย์กำลังตกสวยมาก นี่ถ่ายรูปกับเจ้า zontes เรา คนกำลังกางเต็นท์นะครับ เสียงอาจจะเข้านิดนึง เดี๋ยวเรามาดูสัมภาระเรา มีอะไรบ้าง ก็มีโต๊ะนะครับ สองตัวนะ ถุงอาจจะเยอะนิดนึง หนูกัด อันนี้เสบียงเหรอ คืนนี้ เมนูคือ หมูย่างเกาหลี ซื้อจากเซเว่นนะครับ ซื้อก่อนเข้ามานะ กิมจิ โคชูจังเหรอ แล้วก็หมู แล้วก็เต็นท์ หนักนะครับอันนี้ เดี๋ยวค่อยรีวิวโอกาสหน้านะเดี๋ยวรีวิวให้ดูอันนี้กางเล่นๆกันเอาตรงไหน
ตรงที่เรียบ
นี่เหรอนี่ก็เรียบ มากับกล่อง สามสิบหกลิตรนะครับกล่องข้างใหญ่ๆเลยนะฝุ่น วิธีเปิดนะครับอันนี้เราล็อกไว้นะ เปิดกุญแจนะ แล้วก็ ดึงหูหิ้วตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ยกอันนี้ขึ้นนะมันจะมีเดือยล็อกอยู่ด้านล่างนะครับ เนี่ยยกขึ้นอย่างนี้จะมีตัวล็อกอยู่ข้างล่างนี่นะครับแล้วก็ยกออกได้เลย อาจจะฝืดๆนิดนึง นี่นะออกแล้ว เรียบร้อยนะครับ แล้วก็หูหิ้ว ส่วนการเปิดก็เปิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะนี่มาดูของของเรา มีสลัดนะครับ กาวชีส ตะเกียงนี่แล้วก็เตาแก๊สนะครับ ไม่ใช่เตาแก๊ส กาต้มน้ำ
ปวดหัว
แล้วก็นี่เครื่องครัว อยู่ในนี้นะ ถ้าไม่เปิดกุญแจจะ เปิดกล่องไม่ได้นะครับ เปิดกุญแจนะ แล้วก็ยกนี้นะครับแล้วก็บิดตัวนี้ขึ้น หลุดแล้วนะครับ แล้วก็ยกออก นี่ง่ายแค่นี้เลย แล้วก็เปิดนะครับ นี่มันมีสายรัดนะจะไม่ตก มีพวก นี่ก็จะมี ถุงนอนนะครับ ถุงนอนสองอันเก้าอี้สนามสองอัน ถ้วยดริปกาแฟแล้วก็ ถุงเก็บของอเนกประสงค์ เต็นท์หนักนิดนึง มาดู กล่องหลัง กล่องหลังเราขนอะไรมา มีนี่ เตา ปิ้งย่างนะครับของคนตะกล้องนะแล้วก็แก๊สกระป๋อง แก๊สกระป๋องแบบใหญ่ๆเลย
แก๊สกระป๋องอะไร
เตาแก๊สเตาแก๊สกระป๋อง
เราเรียกแก๊สปิกนิก
แล้วก็ ถุงนอน ดูก่อน <laughs> ถ่าย ถุงนอนนะครับ ถุงนอนนะ แล้วก็ใต้เบาะนะ นี่แน่นๆใต้เบาะแน่น เสื้อผ้านะครับ นี่มีนี่ด้วย ท้ายก็คืออะไร คือ <laughs> ตะเกียงนะครับ บาลาโมเนต คนตากล้องนะ นี่ตั้งไว้กัน เป็น ขวัญกำลังใจอันนี้เครื่องมือนะครับกล่องเครื่องมือแล้วก็ปั๊มลม แล้วก็มี ปลั๊กไฟนะ อันนี้ปลั๊กไฟนะเอามาต่อเขามีที่ให้ต่อไฟนะครับ แล้วก็ผ้าปูเตียง เป็นปูของ Naturehike นะครับ นี่นะก็นุ่มๆดี โอเคเดี๋ยวเรามากางเต็นท์กัน นี่เราเปิดไฟก่อน สร้างบรรยากาศก่อน เอาไม่ติด นี่ สวยงามนะครับ กาวชีสสีฟ้า สว่างไสว คุมโทน นี่นะครับ Naturehike เอ็กซ์ สิบ สี่จุดแปด เต็นท์ลูกเสือ ตัวเต็นท์นะ อันนี้ก็เป็นเสาเสาสีเสานะครับแล้วก็สมอ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะ ที่มี ตัวทาร์ปยื่นออกมานะครับ มีโลโก้ Naturehike อยู่ตรงนี้นะ แล้วเราก็ประกอบเสา เสาสี่ต้นนะครับ แล้วก็ เสาด้านหน้านะ เสาทาร์ปสองต้น เอาด้านที่ไม่มีเดือยตรงนี้นะครับ ด้านที่ไม่มีเดือยนะสอดเข้าไป จะมี รูให้สอดนะครับสี่มุม ตรงนี้ลืมแกะ สอดเข้าไปก่อนนะครับแล้วค่อยผูก แล้วก็ใส่กระรูนี้นะครับ ตัวล็อกนะใส่กระรู ใส่กับเดือยนะครับเอาตัวล็อกใส่กับเดือยเข้าไป อีกสามต้นนะครับทำเหมือนกัน ตอกสมอไว้ก่อนนะระยะประมาณ ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งของเสานี้นะ แล้วก็ยกเสาขึ้นดึงนี้นะครับ ขึ้นนะ โยกขาไป ขาอยู่ในแนวขนานนะครับ มัดเสานี้ไว้ มัดสองเสาเข้าด้วยกันนะครับ นี่ครับแล้วก็ เชือกตัวนี้นะ ปึ๊บ โอเคได้อยู่นะถึงอยู่อ่ะ เชือกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะ ก็ดึงเชือกตรงนี้มา ให้เป็นห่วงนะ เอาไว้ปรับนะครับ แล้วก็ตอกตัวนี้ลงไปก่อน แล้วก็ดึงนะครับให้มันตึง ให้มัน ตั้งฉากนะ นี่ ขาตัวนี้ก็ปักเข้าไป นี่นะแล้วก็ทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน โอเคประมาณนี้นะแล้วก็กางข้างหน้า ทาบด้านหน้านะครับเปิดซิปนะ ถ้าลมแรงก็ตึงเชือกพวกนี้เพิ่มได้นะครับ โอเค อันนี้ถ้าไม่ชอบก็ปิดได้นะ เรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ตั้งโต๊ะนะแบตน่าจะหมดละเดี๋ยวขอชาร์จแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับตอนนี้เวลา ทุ่มเจ็ดนาทีนะครับอุณหภูมิยี่สิบสามองศานะครับ นี่นะ เห็นไหมเอ่ยของเราจะทำกับข้าวแล้วครับอันนี้เซตแคมป์ของเรานะอุปกรณ์ก็ เยอะอยู่นี่มีตะเกียง มาลาโมเนตนะครับให้แสงสว่าง เป็นเตาแก๊ส กระป๋องนะครับใช้แก๊สกระป๋อง แล้วเดี๋ยวมากิน หมูย่างเกาหลีกันนะครับ จุดไฟนะครับ นะ โอ้หม้อเหล็กรอ กระทะเหล็กรอนะร้อนมาก เริ่มจาก ผัดเนยก่อนนะครับให้ละลายก่อน นี่นะอุปกรณ์เราพร้อมมาก มีดชุดตำครัวนะครับ ใส่เนยนะครับ เพิ่มอีกนิดนึง ใช่ไหม โอเคครับ ใส่หมูนะครับ นี่นะ อันนี้ชิ้นใหญ่ หอมมากเลยครับ ไม่ได้ถ่าย feel camping แบบนี้นานนะ ก็เงียบสงบดีอยู่นะ เต็นท์ไม่ค่อยเยอะ ก็กางแบบห่างๆกันนะ เราก็อยู่ตรงกลางเลย ดูบรรยากาศ น้ำมะตูมนะครับ อากาศเย็นๆ เสียงอาจจะอู้อี้หน่อยนะ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ อันนี้น้ำจิ้มของเรานะครับ แล้วก็กิมจิ กิมจิซามิดา แล้วก็ผักสลัดของเรา น่ากินมาก โคชูจังนะครับ บรรยากาศดีนะ เห็นพระจันทร์ด้วยนะครับ หวังนู้นไกลๆ กับดาวนะ นี่เห็นดาวนิดนึง แต่ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นไหมโอเค เดี๋ยวมาลองกลับชิ้นนี้ดู น่ากินนะ ใส่กระเทียมนะครับ นิดหน่อย เพื่อความหอม ตัดเป็นชิ้นนะ แล้วก็ย่างให้สุกนะครับ แล้วก็ย่างให้สุกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับ สลัด หอม จิ้มลงไป ก็ กิมจินะครับ ม้วน มากิน โปมๆ เต็มปาก อร่อยนะครับ น้ำมะตูม
สดชื่นเกิน สดชื่นเกิน
มากินข้าวด้วยกันครับ อุ้ย ไปแล้ว โอเคเดี๋ยวกินข้าวครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็ เวลา แปดโมงแล้วนะ อุณหภูมิอยู่ สิบห้าจุดหก องศานะครับ เมื่อคืนลงถึง <coughs> ประมาณ สิบสาม สิบสี่ นะครับ เสียงจะแห้งนิดนึง นี่นะ หนาวมาก แต่ว่าเราไม่ได้เอา แผ่นรองนอนมานะครับ ก็จะปวดหลังนิดนึง บรรยากาศดีมากครับ เห็นภูเขานะ สวยมาก เดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ คุณตากล้องก็ยังไม่ตื่นนะ เพิ่ง นอนหลับ ก็ปวดหลังนะครับ ไม่ได้เอา เตียงดีๆมานะ แดดก็กำลังออกนะ ตรงหน้าผานะ เริ่มส่องมาแล้ว เดี๋ยวพาดู บรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของเรานะ ตอนนี้อยู่ สิบห้าจุดแปด องศานะครับ ตอนแปดโมง คุณตากล้องนอนอยู่ในนู้น อันนี้รถของเรา ก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ห้ากลุ่มนะครับ หลักๆ มีตรงนู้น มีสันมาร์ทหนึ่งคันนะครับ แดดก็เริ่มมาแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรง กลาง เขามีซุ้มให้ก่อไฟเลยนะ ตรงนี้ มีจุดชาร์จไฟนะครับ นี่นะ มีปลั๊กให้ต่อพ่วงนะครับ ต่อชาร์จนะ อันนี้ นี่ปลั๊กเยอะเลย แล้วก็ตรงนี้ก่อไฟได้ ดู วิวแบบอลังการมาก แล้วก็ตรงนู้นนะครับ หนึ่งกลุ่ม แล้วก็มีพี่ๆรถบ้านนะครับ รถตู้นะ อีซูบัดดี้ พร้อมธงลิเวอร์พูล ตรงตรงนู้นนะครับ แล้วก็มีกลุ่มนี้อีกกลุ่มนึง ลานก็กว้างอยู่ครับ ก็กางได้เยอะอยู่ แต่คนก็ไม่ได้มากก็เลยกางห่างๆกัน นี่ไฮไลท์คือ ภูเขาข้างหลังเนี่ยครับ เป็นฉากหลังนะ สวยมาก เมื่อกี้ก็ไล่ถ่ายรูปไปละ เขาไม่มีขายของนะครับ แต่ว่าขอซื้อน้ำจากพี่เขาได้อยู่ พอดีเราเตรียมน้ำมาไม่พอนะ เอาน้ำมาแค่ ขวดเดียวนะ ไม่ได้คิดว่าทางมันจะออฟโรด อันนี้ก็เป็นโซนของ เจ้าของร้านนะครับ นี่มีต้นคริสต์มาสอยู่ตรงนี้ ปีใหม่เขาน่าจะ จัดคริสต์มาสอยู่ นี่นะ เมื่อคืนเขาก็นั่งกิน เล่นอยู่ตรงนี้นะครับ อากาศก็เย็นดี นี่มีชิงช้า ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มาก ห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ทางลานนะมีอยู่สามห้องนะครับ เป็นชักโครกนะ มีที่ฉีดตูดให้ แล้วก็มี เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ห้องนี้ นี่นะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ ใช้ได้จริงนะครับ ช่วยได้เยอะเลย ห้องน้ำก็กว้างนะ เท่ด้วย นี่นะ อยู่ข้างๆกับตัว บ้านของเจ้าของร้านนะครับ มีอ่างล้างหน้านะครับ ด้านหน้า ก็เลือกกางได้ตามสบายนะครับ ตอนนี้เดือน มกรานะ ปีหกแปด หญ้ามันก็เริ่มแห้งแล้ว แต่หน้าฝนนี้น่าจะเขียวนุ่ม ครับ อะไรนะครับ อันนี้คืออะไรนะครับ อ๋อ ขอบคุณมากขอบคุณนะครับ อ๋อ นี่พี่เขาให้โกโบชีมาด้วยนะ พี่เจ้าของร้านนะครับ ใจดีมาก เดี๋ยวเราไปกินกาแฟกับกล้วยบวชชี นี่เต็นท์ของเรา แดดเริ่มส่องแล้วนะ แดดโผล่พ้นภูเขามาแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามา ชงกาแฟกันก่อนนะครับ นี่ เอาเตามาตั้งสองอันนะ เตาสนามอันน้อย อันนี้ช้อนส้อม เราต้มน้ำก่อน โอเค เดือดแล้วนะครับ โอเค ค ใส่กาแฟเข้าไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ดริปกาแฟนะครับ โอเคหยิบกาแฟนะครับ หอม เข้มข้นมาก เดี๋ยวเราอาจจะต้องหลบไปอยู่ร่มตรงนี้
Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end. 'Cause you've been a good friend.